ขออนุญาตที่จะไปกระทู้ถัดไปครับ ขอเรียนเชิญคุณสุภนิมิตสุขอินครับ เป็นนักเรียนอยู่ที่กาญจนบุรีเชิญครับ
ทำไมการศึกษาของประเทศไทยถึงมีการเปลี่ยนแปลงทุกปี ทำไมการเข้ามหาลัยถึงเปลี่ยนแปลงกฎเกณฑ์คะแนนทุกๆปี เพราะว่าการศึกษาไทยไม่ได้มาตรฐาน หรือผู้บริหารไม่มีคุณภาพครับ
โอ้โห อาจารย์นวรัตน์ก่อนดีไหมครับ
ครับคำนี้ดีนะฮะ การศึกษาไทยไม่ได้มาตรฐาน หรือผู้บริหารไม่มีคุณภาพ นี่เป็นคำถามคำตอบอยู่ในตัวเลย <laughs> ผมคิดว่า เรื่องการศึกษาน่าเป็นห่วงมากครับ ที่ผมพูดเมื่อกี้ว่าสังคมเราเรื่องความเชื่อกับความคิด ความคิดมาจากการคิดอ่าน คิดอ่านก็คือการศึกษา การศึกษามันจะให้ความคิดกับเรา เวลานี้เราเขามีคำผู้รู้เขาพูดว่าการศึกษานั้นแพงแต่ความไม่รู้แพงกว่า แล้วก็อีกคำหนึ่งก็คือว่าคนที่อ่านหนังสือออก แต่ไม่แต่ไม่อ่านหนังสือ ก็ไม่ต่างอะไรกับคนที่ไม่รู้หนังสือ เวลานี้เราวัด ผลกันว่าคนอ่านหนังสือออกเท่านั้นเท่านี้เปอร์เซ็นต์ แต่คนอ่านหนังสือมีสักกี่คน ไปดูชาวบ้านเราไม่อ่านหนังสือเลยนะครับ ผมดูว่าชาวบ้านเรา อย่าว่าแต่เมืองกาญเลยเกือบทุกจังหวัดกลางวันเดินห้างกลางคืนนั่งเฝ้าจอแล้วก็นอนรอถูกหวย นี่เป็นการวัดผลการศึกษาของเราว่าล้มเหลว เรามีแต่จะปฏิรูปโครงสร้าง คนในกระทรวงศึกษามีเป็นพันเลยนะครับ แต่ก็อยู่ในกระทรวงนั่นแหละการศึกษาไม่ได้ออกมาสู่ประชาชนอย่างแท้จริง มีคนเขาพูดประชดประชดว่าเอากระทรวงคืนไปเอาการศึกษาคืนมา
อืม
ฉะนั้นผมว่าเป็นเรื่องจำเป็นมากครับทุกคนที่เป็นปัญหาทุกวันนี้เพราะเรา ไม่ไม่ได้รับการศึกษาอย่างเท่าเทียมแล้วก็ทั่วถึงแล้วก็ที่ควรจะเป็นประโยชน์กับการ เป็นประโยชน์กับชีวิตกับชุมชนคุณหมอประเวศพูดเสมอว่าการศึกษาทุกวันนี้เอาความรู้เป็นตัวตั้งไม่ได้เอา ผู้คนเอาชุมชนเป็นตัวตั้ง เพราะฉะนั้นผมคิดว่าจะต้องต้องต้องเริ่มเอาคนเป็นตัวตั้ง อย่างที่น้องว่าเนี่ยเป็นคำถามคำตอบที่ชัดเจนว่ามาตรฐานการ อะไรการศึกษาไม่มีมาตรฐานหรือผู้บริหารไม่มีคุณภาพครับ
ครับ คุณสมภพครับ
ผมว่าการศึกษาเนี่ยมันมีปัจจัยอยู่ด้วยกันสี่ประการด้วยกัน ประการแรกคือเรื่องของตัวครู ครูเองเนี่ยเป็นเรื่องที่มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง ตอนที่สอบเข้ามหาวิทยาลัยเลือกคณะอะไร
ถามผมนะฮะ
ครับ ไม่ต้องตอบ ลูกมีลูก เวลาให้ลูกเรียนแล้วสอบเข้ามหาวิทยาลัยเลือกคณะอะไร
อ๋อ
มีกี่คนที่บอกว่าลูก เรียนเก่งเรียนดีแล้วไปเป็นครูนะลูก
อืม
ไม่มียากมาก
เป็นหมอวิศวะ
ใช่แล้วครูคือมาจากไหนอะ
คนที่เลือกไม่ได้แล้วเรื่องอื่น
ผมไม่ได้พูดนะผมเป็นคนพูด แต่นั่นก็คือว่านั่นก็คือบอกว่าที่มาของความเป็นครูเนี่ย มันไม่มีอะไรจูงใจ
ๆอืม
เพราะฉะนั้นพอไม่มีอะไรจูงใจเนี่ยคุณไปเป็นวิศวกรคุณไปเป็นหมอคุณไปเป็นอย่างอื่นเนี่ยมันมีอะไรที่ดีกว่า
ครับ
เพราะฉะนั้นครูเป็นอะไรแค่แค่มีความรู้สึกว่าได้เป็นครูในการยกย่องไม่พอแล้วก็อาจจะง่ายกว่าคะแนนอะไรต่างๆพวกนี้นะครับเพราะฉะนั้นเริ่มตั้งแต่ตรงครูเนี่ยเราไม่ได้คนที่เก่งๆเราไม่ได้คนที่ดีๆแล้ววันนี้เราจะไปผลิตคนที่ออกมาให้ดีได้อย่างไร
ครับ
นั่นประการที่หนึ่ง ประการที่สองก็คือเรื่องของระบบ ระบบเนี่ยของการเรียนการสอน เราต้องมีการพัฒนาให้มันมีความทันสมัย ครูยังสอนให้เด็กท่องจำอยู่ครูยังสอนแบบเปิดหนังสืออ่านตำราเรียนจำนวนครูกับชั้นเรียนไม่พอครูหนึ่งคนต่อเด็กนักเรียนตั้ง ห้าสิบหกสิบ คนต่อหนึ่งห้องดีไม่ดีอีกคนหนึ่งลาครูคนหนึ่งต้องไปดูทั้งสองห้อง
อืม
อะไรอย่างเงี้ยนะครับเอาเธออ่านไปอ่านไปอ่านดังๆด้วยนะเพราะครูอยู่อีกห้องเดี๋ยวไม่ได้ยินอย่างเงี้ยมันก็จะไม่ได้ประโยชน์ไม่ได้เกิดประโยชน์เพราะฉะนั้นเรื่องของระบบการเรียนการสอนหรือแม้กระทั่งการวัดผลอย่างที่น้องเขาว่าวันนี้เราเอาตัววัดผล โอ เน็ต เอ เน็ต อะไรไปก็แล้วแต่แล้วเสร็จแล้วพอวัดผลมาแล้วมันออกว่าเด็กตอบคำถามไม่ได้ผมก็ไม่ได้บอกว่าไอ้ที่ผลมันออกมาตรงนั้นเนี่ยมันผิดนะเด็กอาจจะเก่งน้อยกว่าหรือระบบของการสอบแรงเข้มข้นเกินไปหรือครูสอนไม่ตรงเลยตอบไม่ได้อะไรก็แล้วแต่นั้นต้องไปหากันแต่ว่านั่นมันบอกถึงว่าความอ่อนในเรื่องของของกระบวนการของระบบในการที่การเรียนการสอนเราต้องมีการปรับตรงนั้น
ครับ
ประการที่สามก็คือตัวนักเรียนเอง ผมว่านักเรียนเองเด็กเดี๋ยวนี้เนี่ย ไม่รู้นะสมัยก่อนกับสมัย สมัยสมัยพวกไม่แน่ใจว่าพวกเราอายุไล่กันหรือเปล่านะ สมัยก่อนเนี่ยเรายกย่องคนขยันคนเก่งคนเรียนเก่งคนขยันเรายกย่อง
ครับ
เดี๋ยวนี้เรายกย่องใคร เรายกย่องคนดัง
อืม
เรายกย่องโอ้โหคนนี้นะเป็นดาราคนนี้นักร้องดังเข้าค่ายนั่นเข้าค่ายนี้เก็บตัวออกมาเราไปส่งเสริมอย่างนี้เด็กเดี๋ยวนี้เลยไม่อยากเรียนร้องเพลงดีกว่า
อืม
นะครับไปเข้าออกมาไปนี้หรือไปเป็นดาราหน้าตาดีหน่อยนะครับไม่ดีก็หาเงินไปเสริมจมูกเสริมอะไรก็ไปก็เป็นเป็นเป็นอะไรที่ทำให้เบี่ยงเบนของการการศึกษาไป
ครับ
นั่นก็จะเป็นตัวหนึ่งประการที่สี่ก็คือเรื่องของการวัดผลโดยรวมของของระบบการศึกษาบ้านเราตรงนี้เราต้องมีการปฏิรูปการศึกษาครั้งใหญ่ที่ผมคิดว่าน่าจะต้องเป็นอย่างนี้ไม่ได้หมายความว่าการศึกษาที่ผ่านมามันจะล้มเหลวหรือไม่ดีเพราะถ้าเราบอกว่าการศึกษาที่ผ่านมามันล้มเหลวหรือไม่ดีจะมีคนดีๆอย่างอาจารย์เจิมศักดิ์นั่งอยู่ที่นี่ได้ไง
อืม
นะครับ จะมีคนดีๆอาจารย์นวรัตน์ได้ยังไงมีคนดีๆอย่างคุณประพจน์ได้ยังไงแล้วมีดีๆอย่างผมได้ยังไงใช่ไหมครับ
อ่า นั่นแหละ
เพราะฉะนั้นระบบการศึกษาในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยมันก็ดีมาถึงระยะหนึ่งถึงจุดจุดหนึ่งแล้วมันหมดสมัยแล้วล่ะมันไม่อัปเดตแล้วมันต้องเปลี่ยนให้ modern ใหม่มันต้องมีการปฏิรูปกันเรื่อยๆขึ้นมาเพราะฉะนั้นเราเน้นเรื่องของการปฏิรูปเรื่องระบบการศึกษา
<laughs> ถึงเวลาหรือยังที่จะกระจายอำนาจจากกระทรวงศึกษาธิการที่
ถึงนานแล้ว คือมันถึงนานแล้วแต่ไม่ได้ทำ
โอ้
ถึงนานแล้ว ท้องถิ่นเขาต้องเป็นคนดูแลในเรื่องของการศึกษาในท้องถิ่นต้องสอดคล้องความต้องการกันวันนี้ เด็กในโรงเรียนที่กาญจนบุรี สอบ โอ เน็ต เอ เน็ต แพ้เด็กที่อยู่ในกรุงเทพ
<laughs> ครับ
แต่เอาเด็กในโรงเรียนกาญจนบุรีไปจับปลาไปปลูกผักไปทำชีวิตให้รอดจากสิ่งแวดล้อมที่เขาอยู่เนี่ยกับเด็กในกรุงเทพมาอยู่เนี่ยเอามาปล่อยปลาแล้วมาอยู่ด้วยกันเนี่ยเด็กเมืองกาญเนี่ยอยู่ได้รวยด้วย
อืม
ใช่ไหมครับเผาถ่านปลูกผักทำอะไรได้สารพัด เด็กกรุงเทพเนี่ยตายอย่างเดียวทำอะไรไม่เป็น
อืม อืม
ยังไม่เห็นโคกระบือเลย
<laughs>
นะครับยังรู้จัก แต่ว่าเขาเรียนเก่งระบบเรียนวันนี้เราไปเน้นตรงไหนเราเน้นเรื่องของเด็กเอาตัวรอดในสิ่งแวดล้อมที่อยู่อย่างนี้หรือเน้นในเรื่องของว่าต้องได้ โอ เน็ต เอ เน็ต นะถึงจะได้ไปเป็นครูเป็นหมอเป็นวิศวกรเราต้องการตรงไหนต้องมานั่งคุยกันเพราะฉะนั้นต้องกลับมาครับกลับมาให้ท้องถิ่นเนี่ยเขาดูแลเรื่องของการศึกษาวันนี้กาญจนบุรีเด็กไปโรงเรียนเนี่ยเราบอก
ครับ
เธอพ่อแม่บอกส่งลูกไปโรงเรียนไปได้ยังไงก็ฉันเขาช่วยฉันทำงานอยู่ที่บ้านถ้าเขาไปรายได้ลงที่บ้านก็ขาดอย่างเนี้ยมันปัจจัยของการศึกษามันไม่เหมือนกับจังหวัดอื่น
ครับ
ต้องส่งให้ท้องถิ่นเขาดูแลเขาพิจารณาเรื่องการศึกษา
แล้ว ถ้าให้ท้องถิ่นดูแล ก็มีกระแสครูเขากลัวสิว่ามาท้องถิ่นจะต้องมารับใช้ผู้บริหารไปเสิร์ฟน้ำเสิร์ฟกาแฟต่างๆเหล่านี้มันก็เลยมีกระแสต้านที่ครูก็ไม่อยากจะมา
เดี๋ยวนี้ครูก็ถ่ายเว็บโทรศัพท์แล้วก็ลงปุ๊บเดียวก็คนก็ รู้เลยว่าเนี่ยไปทำอย่างนี้ไม่ได้นะครับผมว่ามันเปลี่ยนไปหมดแล้วแหละถ้าเราบอกว่าถ้าไม่ทำอย่างนี้เพราะมันติดอย่างนี้ที่ไม่มีมันติดอย่างนี้เนี่ยผมว่าเราเริ่มต้นเถอะครับ
อืม ครับ
คนในท้องถิ่นคนในพื้นที่เรามีคณะกรรมการสถานศึกษาประจำโรงเรียนต่างๆที่อยู่ในท้องถิ่นอยู่แล้วเขามาจากคนในชุมชนเขาต้องปกป้องรักษาดูแลโรงเรียนของเขาลูกของเขาก็อยู่ในโรงเรียนนั้นเขาจะปล่อยให้เป็นอย่างนี้ได้ยังไง
ครับครับคุณสุภนิมิตครับตอบกระทู้ตัวเองอย่างไรครับ
นะครับ
การศึกษาแก้ปัญหาได้ทุกอย่างจริงๆครับ ทุกท่านมักจะเฝ้าถามว่า เราจะแก้เรื่องความขัดแย้งยังไง แก้ปัญหาเรื่องน้ำยังไง ลองไหมครับลองสักห้าปีวางแผนการศึกษาให้ดีๆ
อืม
ปลูกฝังคนรุ่นอย่างผมเนี่ยครับรุ่นน้องของผมให้มีความรู้มีความสามารถ ใช้ประโยชน์คนให้เป็น เด็กบางคนไม่ได้ชอบเรียนฟิสิกส์ครับผมเกลียดคณิตมากเลยครับอ่า
อืม
ครับ แต่ตอนนี้ผมเลือกเรียนสายที่ผมชอบแต่กว่าผมจะเลือกเรียนได้ผมเสียเวลาไปตั้งสิบสองปี กว่าผมจะได้เรียนในสิ่งที่ผมชอบผมเข้าใจครับว่าเด็กไทยน่ะ ยังไม่มีความมั่นใจในตัวเองมากพอ ยังไม่สามารถเลือกได้ว่าตัวเองอ่ะชอบแบบไหน แต่เราควรจะปรับเปลี่ยนได้แล้วนะครับ ทำไมระบบการศึกษาถึงไม่รุดหน้าพัฒนาให้เท่าเทียมกับประเทศอื่นๆประเทศที่การศึกษาดีที่สุดในโลกก็คือฟินแลนด์ใช่ไหมครับ ทำไมเขาไม่ต้องเรียนเก้าวิชาเจ็ดวิชาไปติวในติวเตอร์ดังๆ ทำไมเด็กเขาถึงมีคุณภาพ
ครับ
ไม่ใช่เพราะเด็กเขาฉลาดหรอกครับ แต่เพราะว่าหลักสูตรและการบูรณาการในการเรียนการสอนต่างๆเนี่ย เขาเข้าใจเด็กและใช้เด็กให้เกิดประโยชน์มากที่สุด ให้ประโยชน์กับเด็ก
ครับ
แท็บเล็ตที่ให้เด็กป สอง นะครับ ก็อยากจะถามท่านผู้ปกครองทุกคนว่าเด็กป สอง อายุประมาณ เจ็ด ขวบ คุณจะยอมให้ลูกของคุณเสียบที่ชาร์จแบตเหรอครับ ไม่กลัวลูกไฟช็อตตายใช่ไหมครับ ครับ ฉะนั้นมันไม่มีประโยชน์เลยนะครับกับงบที่เสียไปกับแท็บเล็ต
ครับ
แล้วต้องมานั่งซ่อม นั่งเสียไปอีก เอางบตรงนั้นไปพัฒนาการศึกษาให้มันดีกว่านี้
ครับครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ
ครับ
เชิญท่านอื่นท่านนี้ครับเชิญครับ
ผมคิดว่าเราต้องเริ่มต้นจากครูก่อนครับ ผู้บริหาร นะครับ วันนี้ถ้าเราเริ่มต้นจากแม่พิมพ์ที่ดีนะครับ โดยที่หา เปลี่ยนทัศนคตินะครับสำหรับคนที่มาเป็นครูเนี่ยคุณต้องมีรายได้ที่ดีสำหรับเหมือนกับแพทย์เหมือนกับวิศวกร ถ้าเราให้เขาเห็นเป้าหมายชีวิตว่าคุณมาเป็นครูแล้วเนี่ยคุณเป็นแม่พิมพ์ของชาติแล้วเนี่ยคุณต้องมีรายได้เหมือนแพทย์เหมือนวิศวกร ผมคิดว่าเราจะคัดครูดีๆเนี่ย ขึ้นมาเป็นแม่พิมพ์ของชาติได้ครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณครับ
เชิญครับ
ครับผมมีคำอยู่สี่คำนะครับ อธิบายสั้นๆคำแรกคือครูอาชีพ นะครับ ท่านอาจารย์นวรัตน์หลายๆคนที่นั่งอยู่ที่นี่คือครูอาชีพ ที่สั่งสอนให้เด็กเนี่ยได้มีความรู้ความสามารถในการที่จะใช้ชีวิตได้อย่าง ปกติสุขแล้วก็รอดพ้นไปได้ อีกคำหนึ่งคืออาชีพครู นะครับเราก็เห็นได้ชัดเจนว่า บุคลากรเหล่านี้ไปเนี่ยเพื่อรับแค่เงินเดือน ไปเช้าเย็นกลับขายแอมเวย์สอนวิชาตำราอะไรสารพัดตำราทั้งหมดเนี่ยพวกนี้คือพวกอาชีพครู นะกระทรวงนะรู้ว่าใครเป็นใครอย่างไรนะครับอีกสองคำคือ เรียนอาชีพ นะครับ ท่านรองสมภพเนี่ยได้พูดชัดเจนว่า วันนี้เด็กเมืองกาญเนี่ย กับเด็กกรุงเทพเนี่ยมีความเป็นอยู่ที่ต่างกัน แต่ถ้ามาอยู่ในท้องถิ่นไหนอยู่ท้องถิ่นของตนเองเนี่ยอยู่รอดปลอดภัยได้คนเมืองกาญปลูกข้าวเป็นเด็กเมืองกาญรู้จักว่าจะต้องทำงานอย่างไรจะต้องทำการเกษตรอย่างไรจะต้องอาชีพหางานทำต่อไปข้างหน้าอย่างไรนั่นคือการเรียนอาชีพ ส่วนอาชีพเรียนเนี่ยเราก็เห็นอยู่
อืม
นะครับ ขายวัวขายที่ขายนาส่งควายเรียน เยอะเลยตอนนี้
อืม
นะครับฉะนั้นอาชีพเรียนเนี่ยลูกหลานเหล่านี้เราต้องดึงเขากลับเข้ามา
ครับ
ครับกลับเข้าเข้ามาสู่ระบบที่ให้เกิดกระบวนการในการที่จะสั่งสมความรู้แล้วก็เกิดการเรียนรู้ให้ใช้ชีวิตรอดแล้วสู้กับสังคมที่มันถาโถมเข้ามากับประเทศชาติเราขณะนี้
ครับ
ผมขอแค่นี้แหละครับขอบคุณครับ
ขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ ท่านนี้ครับ
ต้องยอมรับอย่างอย่างแรกเลยคือครูเป็นคน ครูเป็นคนมีครอบครัวเหมือนกันนะครับ ลูกลูกหลานที่ที่ที่พ่อแม่ส่งมานะครับก็หวังอย่างยิ่งว่าครูนี่แหละคือปลายทางของลูกหลานของพวกเขาเหล่านั้นนะครับทั้งทั้งที่โดยความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันไม่ไม่สามารถที่จะทำให้ครูคนเดียวเนี่ยโฮนเด็กห้าสิบคนต่อห้องได้นะครับเรื่องที่สองเลยก็คือนอกจากเรื่องของครอบครัวที่จะต้องปลูกฝังเด็กช่วยกันแล้วเนี่ยหน้าที่ของทุกคนนะครับหน้าที่ของเด็กเราไม่เคยเรามีเรื่องของเด็กเอ๋ยเด็กดีมาตั้งแต่ผมก็เด็กเหมือนกัน ตั้งแต่ผมยังเด็กผมก็ท่องเหมือนกันเด็กเอ๋ยเด็กดีแต่ทุกวันนี้เด็กเอ๋ยเด็กดีมันอยู่ที่ไหน เด็กดีของเราอยู่ที่ไหน เราไม่เคยเราไม่เคยตามผลมันเลย ว่าหน้าที่ของเด็กดีนั่นน่ะมันคืออะไรแล้วส่งผลถึงอนาคตอย่างไร
ครับ
นี่คือประเด็นที่อยากจะฝากนะครับ
ครับ ขอบคุณครับ
เล็งไปทางอาจารย์ใช่ไหมคะ ก็คืออย่างแรกอาจารย์เป็นคนออกโอเน็ตหรือเปล่าคะ ไม่ใช่สถาบันเหรอคะ ใช่ไหมคะ ก็คือตรงสสถาบันตั้งคำถามโอเน็ตมา อาจารย์ทุกคนรู้หรือเปล่า เด็กรู้หรือเปล่า ถามตอนเรียนการการเรียนการสอนตอนที่เรียนไปอ่ะ มันตรงกับคำถามหรือเปล่า อย่างเช่นนะคะ ตอนยุคของคำถามโอเน็ตที่ว่าผ้าปูโต๊ะสีฟ้า คำถามมีว่าถ้าวันนี้เป็นวันเกิดแม่คุณ คุณจะคุณจะปูปูผ้าปูโต๊ะสีอะไร ถ้าแม่หนูชอบสีชมพู หนูก็ต้องปูผ้าสีชมพูให้แม่ แต่คำตอบคือสีฟ้า อันนี้คือเป็นคำเป็นคำตอบที่ว่าเข้าข้างตัวเองหรือเปล่าคะ เป็นคำตอบที่ว่าจับให้วางหรือเปล่า เป็นการจับวางจับวางให้เราทำตามตรงนั้นหรือเปล่า ไม่ได้มีความคิดของตัวเองหรอคะว่าอันนี้เราถูกแล้ว แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะคำถามต่อมาที่ผ่านมานี้เอง เขาถามว่าอยากให้มาลืนเป็นเมื่อวาน เพื่อจะได้วันนี้เป็นวันศุกร์ อยากจะถามว่าวันนี้วันอะไร
เออ
คำถามนะคะคำถามของเขาโจทย์ของเขาคำตอบก็คือให้จับจับจับมาลืนมาเป็นวันพฤหัสเลย แล้วก็ย้อนหลังไปสองวันก็คือวันอังคาร อันนี้คือคำตอบของเขา
อันนี้ข้อสอบอะไรนะ
โคเนตค่ะ
โอเน็ตเลยเหรอ โอ้
โอเหน็ดโอเหนื่อย
เห็นบอกเขาโอเน็ตแล้วฮะ
อันนี้คือ
โอเหน็ดโอเหนื่อย
โอเน็ตโอเน็ต
ค่ะสำหรับเด็กนักเรียนนะคะ เรียนตรรกศาสตร์มาก็จริง แต่ว่ามาจับวางอย่างนั้นนะคะ เอามาลืนมาเป็นวันพฤหัสเลย แล้วย้อนไปย้อนไปสองวันคือวันอังคารแต่ถามจริง
อืม
ๆ ว่าเราจับมาลืนมาได้เหรอคะ
อืม
เราจะย้ายวันมาเป็นวันพฤหัสได้เลยเหรอคะ ทั้งที่วันนี้ความจริงวันมะรืนเราลองตั้งว่าเป็นวันศุกร์มะรืนนี้ก็คือวันอาทิตย์ แล้วย้อนมาเป็นเมื่อวานก็คือวันพฤหัส แต่ถ้าเกิดเราย้อนกลับไปวันอาทิตย์ บวกอีกหนึ่งวันที่จะถามว่าวันนี้คือวันอะไรคำตอบคือวันจันทร์
อืม
ใช่ไหมคะ
ถ้าหนูเป็นครูหนูจะออกข้อสอบอย่างนี้ไหม
ถ้าหนูเป็นครู หนูอะสงสารเด็กค่ะ
อืม
จริงๆแล้วการเรียนรู้หรือการศึกษาเนี่ยคือการปรับปรุงตัวเองให้เปลี่ยนแปลงให้ทันกับการเปลี่ยนแปลงของโลกของสังคม ทุกนาทีที่เรานั่งอยู่เนี่ย โลกข้างนอกเปลี่ยนแปลงไปเยอะแยะแล้ว ใครก็ตามที่สามารถปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ทันกับการเปลี่ยนแปลงของโลกของสังคม คนนั้นจะไม่ล้าหลัง นี่คือการศึกษา
ครับ
ชีวิตของคนไทยเดี๋ยวนี้อายุยืนขึ้น ประมาณเกือบเกือบแปดสิบปีตาย เรียนในโรงเรียนเพียงแค่ไม่เกินยี่สิบปี และในยี่สิบปีนั้นอยู่ในโรงเรียนเพียงแค่หนึ่งในสาม ก็ไม่เกินแปดปี ที่เหลืออยู่ที่บ้าน ที่เหลืออยู่กับสังคม เราไปเน้นให้การศึกษากับโรงเรียนมากเกินไปไหม จริงๆแล้วเนี่ยเมื่อกี้นี้พี่นวรัตน์พูดถูก เดินห้าง นั่งข้างทีวี แล้วก็นั่ง
รอถูกหวย
รอถูกหวย ไอ้นั่งข้างทีวีเนี่ยจริงเลย
นั่งเฝ้าจอครับ
นั่งเฝ้าจอ ตื่นเช้ามาก็เปิดจอดู
อืม
เย็นก็ดู ทำอย่างไรที่เราจะให้ทีวีเนี่ยเป็นครูของสังคม ทุกวันนี้ทีวีเนี่ยกลายเป็นสิ่งมอมเมาของสังคมที่สุด ทำอย่างไรที่จะให้ทีวีให้สาระความรู้ ให้คนสามารถปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ทันกับโลกทันทันสังคม
ครับ
นั่นน่ะคือต้องเป็นการปฏิรูปการศึกษาด้วย ด้วยทีวีด้วยขอบพระคุณครับ
ครับ ขอบพระคุณครับเสียดายจริงๆครับเรามีเวลาเพียงเท่านี้เราไปฟังกระทู้ที่เหลืออยู่ตอนนี้ครับขอเรียนเชิญคุณณัฐชนกแสนดีจากปางช้างไทรโยคจังหวัดกาญจนบุรีเชิญครับ
ทำไมสัตว์สัญลักษณ์ของไทยคือช้างนะคะ ไม่ได้รับความสนับสนุนหรือส่งเสริมเท่าที่ควรในระในในระยะ สองถึงสาม ปีที่ผ่านมานะคะเช่นนะคะ เห็นแต่ภาพที่ติดลบตลอดเลยทั้งๆที่สิ่งดีๆมีตั้งมากมายนะคะก็เลยถามว่าทำไมสัตว์สัญลักษณ์ของไทยที่มีความสำคัญมีคุณค่าจึงไม่ส่งเสริมค่ะ
ครับขอบพระคุณครับขอเรียนเชิญคุณสมโพธดอกยอนะครับข้าราชการบำนาญจากจังหวัดกาญจนบุรีเชิญครับ
การแก้ไขปัญหาการซื้อสิทธิ์ขายเสียง เราจะมีวิธีทำอย่างไรนะครับทั้งในระยะสั้นและระยะยาวนะครับ
ครับครับขอบขอบพระคุณครับขอเรียนเชิญคุณกัมปนาทเจริญพรเป็นนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีครับ
ครับ
รัฐธรรมนูญฉบับใหม่ที่จะเกิดขึ้น จะมีการบัญญัติสิทธิแก่ประชาชนในประเทศอย่างไร เพื่อให้ประชาชนยอมรับและเกิดความพึงพอใจกับทุกฝ่ายครับ
ครับขอบพระคุณครับขอเรียนเชิญคุณกาญจนาป้อมสกุลครับเป็นผู้ประกอบการโอท็อปจังหวัดกาญจนบุรีครับ
ทิศทางในการพัฒนาประเทศไทย ภายใต้ทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัด เราจะวางเป้าหมายในการพัฒนาภาคส่วนใดมากที่สุด ระหว่างภาคการเกษตร ภาคอุตสาหกรรม และภาคบริการค่ะ
ขอเรียนเชิญคุณจิรพันธ์สุริยทนครับสมาคมคนพิการอำเภอไทรโยคจังหวัดกาญจนบุรีครับ
ว่าเป็นไปได้ไหมครับในอนาคตนะครับ จังหวัดกาญจนบุรี จะมีธรรมนูญคนพิการเป็นของจังหวัดเองนะครับ เพื่อส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการของจังหวัดกาญนะครับ
ครับน่าสนใจครับขอเรียนเชิญคุณพัชระวรรณพิวัฒน์ครับเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีครับ
ครับกระบวนการปฏิรูปประเทศไทยนะครับผมมองว่าทุกภาคส่วนเนี่ยก็มองว่าการปฏิรูปไม่ใช่เรื่องของตัวเองเป็นการโยนปัญหาให้กับคนอื่นนะครับก็เลยมองว่าจะทำอย่างไรเนี่ยรัฐถึงจะสามารถที่จะสร้างความตระหนักให้ประชาชนทุกคนเนี่ยเห็นถึงปัญหาของตัวเองและลุกขึ้นมาปฏิรูปตัวเองก่อนนะครับ
ครับครับขอเรียนเชิญคุณภัทรกมลจรูญรัตน์ครับเป็นนักธุรกิจจังหวัดกาญจนบุรีครับ
ค่านิยมของคนไทยที่เป็นอุปสรรคต่อการปฏิรูป เช่น การยกย่องคนมีเงินนะคะการขาดวินัย งมงายการใช้ความเชื่อมากกว่าเหตุผล มองประโยชน์เฉพาะหน้ามากกว่ารักษาการปกป้องประโยชน์ระยะยาวนะ จะมาปฏิรูปสร้างค่านิยมที่พึงประสงค์ได้อย่างไรคะ
โอ้น่าสนใจครับขอเรียนเชิญคุณภัทรานิษฐ์ทรัพย์มีพ่วงครับเป็นกลุ่มสตรีที่ปากแพรกกาญจนบุรีครับ
ทำอย่างไรเราจะสอนให้ลูกหลานโตขึ้นแล้วไม่ไม่โกงไม่ทุจริตอะค่ะ ทำอย่างไรเราจะทำให้ผู้ใหญ่เป็นตัวอย่างที่ดีสำหรับเด็กรุ่นต่อไป
โอ้ ครับ
ทำอย่างไรเราจะทำให้เด็กรุ่นต่อไปรู้รู้จักรักชาติรักประเทศและรักคนไทยด้วยกันค่ะ
โอ้เป็นกระทู้ที่น่าสนใจทั้งนั้นเลยนะครับในครั้งถัดไปรายการเสียงประชาชนจะสัญจรไปรับฟังประชาชนที่สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยเชียงใหม่ครับโดยมีคุณสุริยะประสาทบัณฑิตผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่มีคุณบุญเลิศบุรณุปกรณ์ประธานชมรมองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจังหวัดเชียงใหม่มีดรจุไรรัตน์จุลจักรวัฒน์นะฮะสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติขอเรียนเชิญชาวเชียงใหม่และจังหวัดใกล้เคียงที่สนใจร่วมปฏิรูปประเทศไทยเข้าร่วมรายการได้ในวันศุกร์ที่หกมีนาคมนี้เวลา
ขอบคุณค่ะ
สิบสามนาฬิกาตรงโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับสำรองที่นั่งด่วนที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม เก้า เก้า แปด สาม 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 ศูนย์ ห้า สาม เก้า เก้า แปด สาม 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 ต่อ สองศูนย์เก้า ครับรายการในวันนี้ต้องขอบพระคุณวิทยากรทั้งสองท่านที่มาร่วมรายการในวันนี้นะครับและขอบพระคุณท่านที่มาร่วมเวทีในวันนี้ทุกท่านด้วยนะครับขอบคุณครับ และขอขอบพระคุณหน่วยงานที่ร่วมจัดรายการที่เป็นประโยชน์ในครั้งนี้นะครับสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดกาญจนบุรีวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีกาญจนบุรีเครือข่ายโอท็อปและองค์กรภาคเอกชนจังหวัดกาญจนบุรีครับและกลับมาพบกับรายการเสียงประชาชนได้ใหม่ในวันอาทิตย์หน้า สองทุ่มครึ่งจนถึงสี่ทุ่มวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ